เอาละครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผม LEK RB นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Beast Force นะฮะซึ่งมีอัปเดตแล้วนะ ดูนะผมโอ้โหมาแล้วโอเคเรามาเริ่มกันที่สังเกตอะไรเห็นอะไรไหมครับผมดูตรงชุดนะ ในที่อย่างเจ๋งอะเห็นไหม ชุดเขามีรายละเอียดแล้วนะผมมีนูนต่ำนูนสูงนะครับ ตื้นลึกหนาบางแล้วนะเออคือโหดูชุดดิ เฮ้ยอย่างเท่นะผมดูดู ดูตัวหนังสือนะมันมีแบบเนี่ย texture มันลอยขึ้นมาเห็นปะ เห็นปะเห็นปะท่านผู้ชมโอ้โห รายละเอียด detail ดีจัดเลยนะผม เท่ขึ้นเยอะเลยนะชุดแบบมันแบบมันไม่ใช่ชุดที่แบบใส่แบบเรียบๆติดตัวนะผมมันเป็นชุดนูนแล้วแบบโอ้โคตรเท่นะครับผมดูหน้า interface ใหม่นะครับนี่บ่งบอกว่าเราใช้ไคจูอะไรอยู่นะครับอันนี้ก็เงินหลอดเลือด stamina นะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิคืออะไรนะอันนี้ หลอดสีฟ้านะผมเออ อันนี้ก็ Beast Cell นะครับผม อ่าแล้วผมก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผมนี่โค้ดใหม่เลยนะ อ่าจำนวนยี่สิบหก Beast Cell นะครับผมอันนี้โค้ดใหม่นะฮะนี่ แจกโค้ดใหม่ด้วยเลยนะครับผมโอเคนะผมอ่ะโค้ดนี้เลยนะผม Merry Xmas Beast Force นะครับดูนะปุ๊บรับมาโอเคได้แล้วนะผมยี่สิบหก Beast Cell นะก็มารีบใส่กันนะผมอ่านี่โอ้ได้มาสุ่มเยอะเลยนะโอเคนะครับวันนี้เราจะมาสรุปอัปเดตกัน นะ เริ่มจากตัวพื้นที่ของ เอ็น พี ซี นะผมตอนนี้คือเปลี่ยนที่แล้วนะจากปกติจะอยู่ที่หน้าตึกนะครับผมย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วใกล้ประตูขึ้นนะครับดูเป็นฐานดูเป็นแบบเออค่ายกักกันป้องกันนะครับผมคอยรับ คอยรับศัตรูตั้งรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเออ แล้วก็ตัวที่เราเราคอยกันอยู่ก็คือ craft นะผมซึ่งถ้าตัวอาวุธเนี่ยอาวุธใหม่นะก็คือต้อง craft นะซึ่งสิ่งที่ต้องใช้ก็คือ Beast Horn มี Beast Horn นี่ Beast Horn หนึ่งนะครับ เอฟ เอส หนึ่งพันสอง Armor อ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง เอฟ เอส หนึ่งพันสอง Biscross สวย <laughs> แล้วก็อันนี้นะผม เอฟ เอส Empty Geneted Geneted กันเล็ดกันเล็ดนะผมกันเล็ดเออ Geneted อะไร เอฟ เอส นะผมหนึ่งพันสอง Handle อ่าแล้วก็ตัว Tran ร้อย นะผม titanium alloy frame นะผม อ่าก็คือตัวนี้นะครับสามารถ craft ได้โดยการใช้พวกอ่าเศษอาวุธพวกนี้นะ โอเคก็มีมีค่าแล้วนะผมไอเศษอาวุธพวกนี้นะ โอเคเดี๋ยวจะไปทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องโหเยอะเยอะดูนะผมดูใช้อันหนึ่งเยอะนะแต่ดีนะที่ใช้อย่างละหนึ่งอันนะครับ horn นี่ก็ต้องใช้ตัวสปอร์เนี่ย air spore acid spore สามเลยนะครับผม ตัว arm อีกหนึ่งนะ Beast Fang สอง Beast Tail หนึ่งโอ้โหใช้เยอะซะด้วย Beast Fang ก็โอ้โหเอ้ย Beast Fang นี่ต้อง craft แล้วเหรอ มันไม่ drop แล้วเหรอเนี่ย อุ้ยอันนี้อันนี้แย่แล้วนะครับผม ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมต้องมา craft เองแล้วนะค่อนข้างแย่เลยอันนี้ฟาร์มมันตาเหลือกนะครับผม นี่ตัวนี้ก็หาได้จาก เจ้าตัว Elite นะผม Spore Walker Elite แต่ไม่รู้ตอนนี้หาได้อยู่หรือเปล่านะ โอเค ประมาณนี้นะผมอาวุธนี้นะ โหต้อง craft งี้ แล้ว skill เนี่ย ไม่รู้ว่าต้องใช้ skill จาก division หรือว่าเป็นอาวุธที่แบบ มี skill ในตัวอยู่แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูใน Combat Zone กันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะ ที่ที่ผมเห็นตอนนี้เพิ่มเติมก็ ข้างนอกข้างนอกก็ เอ็น พี ซี ยังไม่มีอะไรมากนะผมเดี๋ยวผมมาดูดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเรามาเข้ามาในกันในนี้ก่อน โอ้ พื้นที่ในนี้ค่อนข้างจะเอ่อแตกต่างไปจากเดิมเลยนะฮะ อ่ะมีตรงนี้นะ อันนี้คือทางออกเหรอ ไม่ใช่นะครับ เป็นเหมือนที่แบบว่าที่ที่คุ้มกะลาหัวเฉย
ร้านกาวิปช็อปมีบริการ map ต่างๆ อาทิเช่น บริการ map Fish จำหน่าย ไอ ดี ไก่ map Fish item และเงิน บริการ ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits บริการ ไอ ดี ไก่ map Anime Vanguard และยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง ปลอดภัยไว้ใจได้ ต้องร้านกาวิปช็อป ใครอยากใช้บริการลิงก์ร้านลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
อะไรวะนะ อ่ะมีกล่องนะผมเดี๋ยวขอเอา buff หน่อย อ่ะ buff มาอยู่ตรงนี้แล้วอู้หน้า interface ดูใหญ่ขึ้นนะผมเป็นชัดขึ้นอ่ะ เพื่อนๆว่าดีไหมหน้าหน้า interface นี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตัวนี้ปึ๊บถือดาบ อุ้ยโหมัน อ๋อมันมันเบาเพราะว่าผมมี F A นี่แน่เลย นะครับตัวของเอ โอ้ย ตัวของไอ้ buff buff ที่ต้องตีนะผมถึงมันจะถึงมันจะหาย เนี่ยไอ้ buff เนี่ยนะผมเดี๋ยวต้องตีให้ครบก่อนดูนะน่าจะแรงขึ้นนะครับ ถ้าตีครบแล้ว ปึ๊บนี่โอเค เริ่มแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมตีก่อนปึ๊บอ่ะได้สปอร์อ๋อมัน drop อย่างนี้เลยนะฮะตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องสอนระบบไอ้นี่ใหม่ละ ตีตีเจ้าพวกนี้น่าจะได้สปอร์นะ นะผมแบบ อ่าเดี๋ยว คือ <laughs> ทำไมพูดติดขัดจะพูดอะไรก็ไม่รู้นะผมเออตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มคิดนะครับผมในหัวเนี่ยคิดอยู่แต่คำพูดยังมาไม่ทันนะฮะ อ่าแต่การออกจากเอ่อ combat zone ก็ยังเหมือนเดิมนะ คือ target สิบนะครับรอ fortitude ที่สิบ อ่าอันนี้ quest อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ quest ที่ ไอ้นี่นะครับ quest ที่ต้องรออ่าน่าจะไม่รู้ได้เงินเท่าเดิมอุ้ยอ่ะ มีเจ้าตัวนี้นะนี่ ตัวปรสิตนะผมเจอพอดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับผมไปดูว่า มีพื้นที่ตรงไหนเปลี่ยนไปอีกไหม ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาเข้ามาในนี้เนี่ย มันเกิดจุดเดียวกันหมดเลยหรือเปล่า หรือว่ามัน มันสุ่มเกิดนะอ่ะตรงนี้ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ นี่ นะครับอุ้ยกระโดดขึ้นสิเพื่อนโอ้โห นะครับ นะ quest ตรงนี้ยังเหมือนเดิม ตรงนี้ครับก้า อ่าฮะ แล้วก็ ตรงนี้ยังเหมือนเดิม นะครับพาทัวร์พาทัวร์นะ ตอนนี้ก็ quest elite นะผมซึ่ง quest เนี่ยผมแนะนำเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปสอนนะครับผม quest นี้นะ เป็น quest ที่ฟาร์มเงินได้เร็วที่สุดนะผมถึง quest มันจะ value ไม่เยอะก็จริงนะผมแต่ว่ามันไวสุดแล้วนะถ้าถ้าถ้าเรื่องของการฟาร์มเงินนะนะ โอเคนะครับ ทุกอย่างยังคล้ายๆเดิมอยู่นะ อ่านะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับส่วน map ก็รู้สึกเหมือนจะกว้างขึ้นไหม ผมรู้สึกมันมันกว้างขึ้นนะ อ่ะมีตรงนี้นะผมที่ที่แปลกใหม่นะเป็นเป็นพวกทหารเลยอะเป็นแบบเป็นของพวกทหารเลยนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับอ่าเป็นโซนละเป็นโซนอันนี้ก็เป็นเห็ดนะครับผม ผมเห็นได้ขาวๆตรงนู้นไกลๆ เอ้ยมี quest ตรงนี้นะผมมี quest ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดู quest ตรงนี้ส่วนสิ ไอ้ quest ตรงนี้มันคืออ๋อไอ้ quest ที่ยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะอ๋อเรากลับมาเรากลับมาจุดนี้แล้วนี่หว่านะครับก็ ประมาณนี้นะสรุปอัปเดตนะครับผมมีแค่นี้แล้วก็แจกโค้ดต้นคลิปนะผมเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะมาสอนเก็บวัตถุดิบใหม่นะผมแล้วก็อะไรใหม่ๆเพียบเลยนะอ่ะอันนี้ขึ้นขึ้นแล้วนะผมว่าเราแปลงร่างได้อันนี้มันจะขึ้นเรืองแสงหมุนๆอย่างนี้เลย ไหนลองแปลงร่างดูหน่อยสิ ปึ๊บ กด V นะผมแปลงร่างเป็นคาบก้านี่ก็เป็นร่างแดงจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมเวลาเป็นร่างแดงนะ อ่ะปุ๊บเราก็ถือวุธตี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 ใส่ skill ดีกว่า ต่อยตุ๊บตุ๊บ ต่อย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 นี่นะผมหูอย่างเท่นะ เท่มากเลยนะผมเนี่ยชอบจริงนะโหครับก้าร่างแดงอย่างเท่ โอเคนะเดี๋ยวผมหาทางออกก่อนนะ ไม่รู้ว่าทางออกน่าจะอยู่ที่เดิมนะผมนี่โอ้ทางออกอยู่ตรงเดิมนะ โอเคนะผมเดี๋ยวยังไม่ปิดคลิปนะ ทางออกโอ้ยเฮ้ยบอสมาบอสมาไงอีกอะ ไปโอ้แล้วบอสอย่างถือกะอะไรอะ โอ้ โอ้ไม่ใช่บอสผมนี่นะครับผม นะโอเคนะครับนี่ก็สิบแล้วเรามาออกออกดูตรงนี้ดูนะครับดูว่าจะได้อะไรนะฮะ โอเคนะ เรามาดูกันว่าถ้าเราครบแล้วเนี่ยเราเขาจะให้อะไรเราเราเป็นรางวัลนะครับ ตัว Beast Cell นี่ยังได้อยู่ไหมเรามาดูกันโอเค Beast Cell ยังได้อยู่อ่ะ ก็ยังฟาร์มแบบเดิมได้อยู่นะผม Beast Tail ก็ยังให้อยู่นะ โอเคเราก็ยังสามารถฟาร์มตัวเอ่ออุปกรณ์นะครับผมวัตถุดิบได้อย่างเหมือนเดิมเลยนะฮะ อ่ากดโหมดตรงนี้ก็จะได้เพิ่มเป็นสองเท่านะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปสรุปอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนแบบเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ต่อไปนะครับสำหรับอาวุธใหม่ โอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้มีเท่านี้จ้าไปแล้ว